น้ำใสอยู่นี่แม่นะ
น้องเบสมาแล้ว
มาแล้ว
สร้างมันจะปูกระเบื้อง ก็เลยง่ายเลยไม่ต้องบอกก็ว่าเขาจะเอากระเบื้องมันไม่เอางานกระเบื้อง
คนเดียวก็เลิกเลย
ถุงมือแม่หาย ก็มาให้เหมียวไปสั่งว่าอย่างไร มันเด่น เต้นเป็นเลย love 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 37คุณโกศลพี่โกศลพี่โกศลคนบ้านๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
หมดละ
อื้อหือสามตัวสี่ตัว
หวานจนมดขึ้นนะคะ นี่นี่มดมดมดนี่
นะ เย็นเจี๊ยบ
<laughs> อุ้ยก็ซื้อมาแต่เช้าเนอะ
เขาต้องกินร้อนๆแล้วนี่เย็นเจี๊ยบกลืนทำไม่ลง
เอ้าก็ซื้อมาแต่เช้านู่นเนอะ
บอกแล้วว่ากินไม่เยอะนะ
อือฮึ
รอบที่สี่จ้ะรอบที่สี่ นี่ไม่เยอะเอารอบที่สี่นะจ๊ะ
เนี่ย
พี่โชติพี่โชติ
พี่หมายเลี้ยงดี
เวลาเวลา
น้ำพริกปลาร้า
กับทอดปลาทอดปลา
ใช่อร่อยอร่อยของโปรดนะคะ
ทอดปลา
ปลาร้าสับไม่กินนะคะจะกินน้ำพริกปลาร้าจะขอว่า เอ๊ะไม่กินปลาร้ากินค่ะ
ช่วยทดเวลา
กินไม่กินเป็นตอน
ปลาร้าสับมันมีเครื่องเทศเยอะมันมี
ขอบคุณค่ะพี่โชติพี่โชติจ้าขอบคุณค่ะ ดูหมอดูหมอ
ว่าจะไม่กินไข่นะคะมามันถึงเมืองไทยว่าจะงดไข่อดไม่ได้นะคะ
ผมมาหาพี่น้ำใสแล้วครับ ไม่หนีไปไหนครับ จับ
อ๋อ
จับจบพื้น เดี๋ยวน้องเอมี่น้องเอมี่อยากจะไพ่ในสักแผ่นใช่ไหม น้องเอมี่ วันนี้น้องเอมี่คิดไม่ออกเลยวันนี้น้องเอมี่นะ
มัน ดูมันเยอะเลยดู
อ้วนค่ะ
น้องเอมี่คิดอะไรไม่รู้
ความอ้วนนะจ๊ะความอ้วน อันนี้ความอ้วน
เดี๋ยวอีกใบหนึ่ง โอ้
เรากินกันอยู่สามคนนั้นข้าวจบกับหมดแล้ว จบกับหมดแล้วเด้อ
ตอนนี้คิดไม่ออกไปก่อนนะ แต่ว่าบ่ายๆช่วงบ่ายๆอาจจะมีข่าวดี บ่ายๆข่าวดีเข้ามา บ่ายๆข่าวดี สาธุเนี่ย ตอนนี้ยังคิดไม่ออก แต่ว่าตอนบ่ายจะรู้ ตอนบ่ายรู้ผล
ครับแซ่บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กินไปต้องดูคลิปเข้าไปด้วยนะจ๊ะ กินไปดูคลิปไป อร่อย จะบอกใครเชียว
จะไปมาเหิน
หมออีกแล้ว
เออถูกต้อง แต่บ้านต้องกินโซใช่ไหมนี่
นั่ง
ไม่เป็นไร อุ้ยมดกัดอีกแล้ว
แสดงว่าไม่หวานนะจ๊ะบอก
ดูมดกัดอีกแล้ว
ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะเราไปทำงานมา
มาตอนนี้นะ
มดเลยวิ่งตามมา
สมมติว่าเขาสิไปสายเขาสิเดินทางเขาสิพ้อใครเจอใครอย่างสิแม่นสิ
กินถั่วค่ะ กินถั่ว
อันนี้ของแม่หมอเอง อ้ายหลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี ว้ายคุณน้ำใส น้องวีสวัสดีค่ะพี่เสมอ นี่คะแนนครับคะแนนโคตรดีโคตรดีหนึ่งคะแนนโคตรดี
มะเขือต้มค่ะ
คุณพี่โชต
มะเขือต้ม
คุณพี่โชตให้ราคาโคตรดีไปด้วย ขอบคุณครับ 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 ผมจะมีแฟนไหมครับวันเนี้ยโคตรดีบอกโอ้ยถามเอียงแบบนั้นจะมีแฟนไหมวันนี้
โอ้ยอยากมีแฟนกับเขา
อีเบส
จะรู้หรือเปล่าเนี่ยจะมีแฟนไหมวันนี้ กินข้าวจ้ากินข้าวจ้าเบสอร่อยมากคุณน้ำใสกินข้าวกับอะไรเนาะคุณโกศลหัว
ไม่ถามด้วย
อ๋อโคตรดีโคตรดียังมองหาสาวอยู่โคตรดีมองการไกลเอาไว้อย่าเพิ่งคิดวันนี้อย่าเพิ่งคิดมองไปก่อน คิดไปก่อน มองการไกลไว้ก่อนว่าอนาคต
อุ้ยหมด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 
อนาคตมันจะมาแบบไหนอนาคตดี อนาคตดีเด้อให้มองการไกลไว้ก่อนเด้อสวัสดีเอมมี่สวัสดีด้วยนะครับขอหนึ่งคะแนนครับ
ใช่
เอมมี่จ้า
รู้จังนะมดก็ได้
หลังคาให้พี่โชดหน่อย
รอบที่ห้าเอง อีกหน่อยอีกหน่อย
โอ้ยรอบที่ห้าแล้วเด้อ พี่น้อง
เอมี่ว่าสวัสดีครับพี่โกศล
รอบที่ห้านะจ๊ะ
แม่หมอให้มองการไกลไว้ก่อนครับแม่หมอ ครับแม่
อ้วนทีนี้แหละ
มองไว้ก่อน เออแม่แม่
เอาแล้วค่ะ เราจะกินขนมครกแล้ว
ของแค่เย็นเลย
ตอนออกมาตอนมาก็ร้อนอยู่
สวัสดีคุณเทวีสวัสดีคุณเทวี
ขนมครกโบราณนะจ๊ะ
เมืองขอหนึ่งคะแนน
เดี๋ยวเทน้ำตาลใส่ก่อน
พี่โชดพี่โชดฝากพี่โชดเด้อพี่โชดเพิ่นบ้านหน่อยเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากเป็น
เมื่อคืนเจอคนบ้านเดียวกัน
500อะพี่โชดอะพี่โชดอยากเป็นโจร500
ไอ้โซเชียล
พี่โชดได้เท่าไหร่
บ้านอยู่ตรงสนามบิน
โอ้พี่โชด
น้องชายมาทำงานอยู่วัดโพธิ์กลาง
35คนพี่โชด
มารับ
เพิ่งทำช่องเพื่อนพี่นง
ชายมารับ
เพื่อนพี่นง
น้องชายคนอื่นที่เมื่อคืน
เพื่อนพี่นงดอนเมืองเพื่อนละขอหลังคา
บอกว่าคนบ้านเดียวกันนะ
ไปทำบ้านหลังเล็กๆน่ารัก
เนี่ยต้องจิ้มน้ำตาลอร่อย
คุณเทวี อยากพี่โกศลจ้า เติมให้แล้วค่ะลุงโชติเติมให้แล้วลุงโชติ
เมื่อเช้านี้เราลงคลิปไปแล้ว คลิปขนมครก
น้องเอมี่เติมให้หนึ่ง
ดูคลิปพี่ธรรมดานะ 10 นาทีคุณ
น้องเอมี่เติมให้หนึ่งแผ่นจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
พี่โชติ พี่โชติ
นี่ นี่
คนดีเติมให้หนึ่งแผ่นจ้าพี่โชติ เทวีค่ะ